สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผม Icarus Gamer ตอนนี้เราอยู่ในเกมการเดาะบอลกันนั่นเองครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นวันนี้ฮะ มันก็ นะ มันก็เป็นเกมอะครับ โหยแม่งเอ้ย ได้ของได้แบบนี้แล้วเรามาดูนิวกันก่อนเลย แกนะ ได้3มาแล้ว อันนี้ก็ไปแล้ว อันนี้ก็ได้แล้ว อันนี้ก็ได้แล้ว อาจจะเพิ่งโอ้ยแบบ อันนี้แบบ เมื่อกี้มันขึ้น อะไรนิวนะ เอาแล้วครับคุณผู้ชม แล้วก็มาต่อกันเลยนะฮะ เฮ้ย มันยากฮะขู่เนี่ย อันเนี้ยไม่เคยผ่านเลย มันโคตรยากอะ
ผมผ่าน
ก็ลองไปโหลดเล่นดูนะฮะ ใน Play Store หาไม่ยาก พิมพ์ไปว่าเกมดอกบอลนะครับ ก็จะขึ้นให้เลย
อย่าลืมกด subscribe นะครับพี่พิน เข้ามาในห้องเรา
โอ้พระเจ้าตกเลยแป๊บ
ก็ดีแล้ว
เดี๋ยวถ้า เวลาผมว่างๆผมก็จะแคสเกมให้ดูนะฮะ แต่ก็จะไม่ทุกวันหรอกครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ มีปัญหาหนัก ต้องเตะบอล ต้องซ้อมบอลที่โรงเรียน ทำกลับมาทำงานที่บ้านอีก โอ้ เหนื่อยมาก เลยไม่ค่อยมีเวลาครับ จากสงกรานต์นี้ผมก็ไม่ค่อยได้แคสไปเลยนะฮะ ห่างเหินไปนาน นานมากครับ ไม่ได้ โอ้โห ครับ เกมนี้ก็ โอ้ยาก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 จริงๆ โคตรยากครับ ขอประทานโทษด้วยนะครับ อันนี้เสียงคนพูดนะฮะ แบบเขาคุยกันฮะ แต่ว่าอันนี้ วันนี้แม่งมันไม่มีเพื่อนเลยครับ ไม่มีเพื่อนผมก็จะแคส Minecraft ให้ดูนะฮะ แต่มันไม่มีเพื่อน อู้หล่นอีกแล้ว ถ้าอยากจะคอมเมนต์หรือว่าอะไรผมก็เอาตามสบายนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ที่เพิ่งแคสเกมนะฮะ ผู้ติดตามก็มีไม่มากครับ มีนิดเดียวเองครับ รายการนี้อาจจะมีคำหยาบ แต่ว่าเพื่อความสนุกสนานนะครับ มันต้องมีบ้างแหละ ถ้าไม่มีมันก็จะไม่สนุกนะฮะ ผมรู้สึกไม่ค่อยดี ขอประทานโทษแป๊บนึงนะครับ ปิดเน็ตแป๊บ เปลืองเน็ต เอ้ย เปลืองแบตผิด ต่อ อุ๊ fail อะ mission fail โคตร fail อะ โอ้ โอ้ นี่อันนี้ตลอด อันนี้ตลอด มาพูดถึงเรื่องเกมที่ผมจะ cast มั่งนะฮะ เกมที่ผมจะ cast ก็มีโอ้ยพูดไม่ได้อะ ผมบอกไม่ได้เพราะว่า ผม cast ผมโหลดเกมอะไรมาใหม่ก็ cast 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 ผมว่าผมจะ cast Terraria ฮะมันจะไปโกงของไป drop ของเพื่อนมา โอ้โอ้โอ้ โอ้ จะไป drop ของเพื่อนมาไม่เลยยัดเค Terraria ตามจริงผมก็มีอยู่แล้วแหละ อันนี้โทรศัพท์ใหม่ผมมี Terraria อยู่ในเครื่องเก่า เครื่องเก่าก็เทพแล้ว มีดาบเขียวเลย ก็มีเงินแล้วอะ เยอะอะ แต่ก็ต้องสูญเสียเพราะน้องมันเอาโทรศัพท์ผมไปเล่น หายหมดเลย บ้านก็หายไปทั้งหลัง หายหมดไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรเหลือมากกว่าง่ายๆเลย ดูนะกล่องนี่คืออะไร อะไรก็ไม่รู้ นี่คืออะไรอะ โอ้โอ้โอ้ค้าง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  โอเคโอเคไม่ยุ่งละไม่ยุ่งละ แล้วก็มาต่อเลยฮะ เกมนี้มันยังมีอีกอันนึงนี่ก็กดเข้าไปที่ลูกบอลนะ อันลูกบอลผมได้ก็มีซึ่งลูกนี้ลูกนี้เหรอยังไม่ซื้อดีกว่า no thanks ก่อน no thanks มีลูกบอลอะไรน่าสนมั่งที่แบบสวยๆงามๆแล้ว ดีนี่สวยแล้วเหรอวะไม่เห็นชอบเลย นี่ต้องบอลโลนะลองบอลโล นี่เป็นตั๋วเมื่อกี้เข้าไปดูให้แล้วอุ้ยกดผิดกดผิดกดผิด น้ำยาอะไรอ่ะโอ้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ นี่เลย นี่อะไรก็ไม่รู้อันนี้เป็นแบ่งชั้นเลยอันนี้เลยเสื้อครับ อันนี้ผมก็มีอยู่แล้ว นะ แต่อันเนี้ยยังไม่ปลดล็อกยังไม่ได้ซื้อ ไม่มีเงินเนี่ยง่ายอ่ะเงินมีเท่าไหร่เอง202 บาท เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ข้าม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 อันนี้อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะโอ้ยอย่าสนใจนะ ไม่มีอันนี้ก็เป็นพวกซื้อชุดตามไอ้นี่อะไรงี้เอ้าอะไรวะ ต่อต่อต่อครับต่อเอ้าอะไรวะ เอ้า เอ้าบักค้าง ผมโคตรเบื่อโคตรอ่องผมโคตรเบื่อโฆษณาที่มันขึ้นมาเลยนะ มันช่างน่าเบื่อ ตอนนี้ต้องต่อให้ได้เยอะๆให้ได้ เออเออเออ เออเชียที โอ้โอ้ โอ้ ครับ เอาครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและสำหรับวันนี้ผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ